โห เนื้อแน่นขนาดนี้ บ่สุกบ่มีเนาะนี่ โอ้ ตอนนี้เฮาซิมเบิ่ง ซิมก่อน กราบสบายดีและก็สวัสดีทุกคนที่กำลังติดตามຮັບຊົມ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ama pkp channel เนาะ วันนี้อยู่กับข้อยคำวัน แล้วก็อีกผู้หนึ่งเนาะ กำลังก่อไฟอยู่เนาะ คือลาวคนลาหู่เนาะ แต่ว่าเป็นแฟนของข้อยข้าพเจ้าเองเนาะ <laughs> คือวันนี้เนาะ เฮาสิมาเอาชีวิตรอดในป่าลึกแห่งหนึ่งเนาะ ซึ่งป่าแห่งนี้ก็มาบ่อยนะ เป็นป่าชายแดนพม่าลาวเนาะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งลาว แล้วก็ฝั่งข้ามไปภูฝั่งนี้ก็ภูเขาฝั่งนี้เนาะ ภูเขาเล็กๆ ตัวนี้เนาะ ก็จะเป็นฝั่งพม่าเนาะ คือวันนี้เนาะ เฮาสิมาเอาชีวิตรอดในป่าลึกแห่งนี้เนาะ ด้วยการหาอาหาร แล้วก็หายิงนกยิงรอกอะไรหลายๆ อย่างเนาะ แล้วก็จะเอาพวกที่เป็นอาหารเนาะมาทำกินแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าเฮาสิหาได้ส่ำใดเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เฮาสิกลับเนาะ เพราะว่าคืนนี้เฮามาค้างคืนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้จะกลับเนาะ โอเค แล้วเจอกัน โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาอยู่ที่พักของอาข่าน้อยเมื่อก่อนเนาะ แต่กี้ เมื่อก่อนอาข่าน้อยมานอนป่า แล้วก็ทำที่พักไว้เนาะ แล้วก็มันยังใช้ได้เนาะ แล้วก็ผมก็จะซ่อมมันเนาะ จะซ่อมแซมมัน แล้วก็จะพักอยู่ที่นี่เนาะ นี่ คนลาหู่เนาะ กำลังก่อไฟอยู่ บ่ฮู้ว่ามันสิก่อได้บ่ โอเคแล้วทุกคน ตอนนี้เฮาก็ซ่อมแซมที่พักของเฮาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่ก่อไฟ แล้วก็ไปหาอาหารเนาะ ไปหาอาหารมาทำกินเนาะ คืออากิน้อยเนาะ ดังไฟบ่เป็นเนาะ <laughs> บ่เคยเข้าป่าฮู้ โอเค แล้วเจอกันตอนหาอาหารเนาะทุกคน เฮาได้ยิน ตอนนี้คือเฮาได้ยินพวกนกแก้วเนาะ กำลังเข้าไปนอนเนาะ นี่ ได้ยินบ่ มีนกแก้วแล้วก็นกอีกชนิดหนึ่งเนาะ โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาไปล่าก่อนเนาะ แล้วเจอกัน โอเคละทุกคน ตอนนี้เฮา นี่นกที่ฮ้องเมื่อกี้เนาะ ตอนนี้เฮาไปเอามาได้แล้วเนาะ นี่ ตอนนี้เฮา มื้อค่ำนี่เนาะ เฮามีกินแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวตอนค่ำนี่เนาะ เฮาสิหาพวกปูแล้วก็ปลาเนาะ ที่ห้วยเนาะ เฮาสิเอาไปใส่ยวงเนาะ ยวงแล้วก็ไต้เบิ่งเนาะ โอเค ตอนนี้เฮาไปทำอาหารกินกันเนาะ โอเคล่ะทุกคน คือตอนนี้เนาะ ຢ້ານອາຫານບໍ່ພໍເນາະ ເພາະວ່າເຮົາຕອນນີ້ເອົາໄດ້ແຄ່ນົກແກ້ວຕົວດຽວເນາະ. ແລ້ວກໍນີ້ເຮົາຊິເອົາຢູ່ໃນຕົ້ນກ້ວຍປ່ານີ້ເນາະ. ນີ້ກໍເປັນອາຫານເນາະ. ດຽວເຮົາຊິໝົກໃສ່ກັບນົກເນາະ. ນີ້ ປະມານນີ້. ເອົາແຕ່ຕົວອ່ອນໆຢູ່ໃນເນາະ. <coughs> ມັນຈະມີໃບຂອງມັນເນາະ ໃບ ແຕ່ວ່າເປັນອ່ອນໆເນາະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຂັ້ນຕອນການທຳອາຫານເນາະ ເຮົາຊິເຮັດອອກໃຫ້ມັນມຸ່ນໆເນາະ. ນີ້ ເຮັດໃຫ້ມັນມຸ່ນໆແບບນີ້ເນາະ. ນີ້ ມັນຈຶ່ງສຸກງ່າຍເນາະ ແລ້ວກໍກິນກໍໜ້າຈະແຊບກວ່າເນາະ. ນີ້ເປັນຢູ່ອັນນັ້ນເນາະ ໃບອ່ອນໆຢູ່ໃນຕົ້ນກ້ວຍເນາະ ເປັນຍອດມັນເນາະ. ຕົວນີ້ໝົກກິນຫຼືວ່າແກງກິນ ອະລ່ອຍເນາະ ແຊບ ໂອ້ໂຫ ລົດຊາດໂຄດໄດ້ເລີຍ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາຊິທຳການຖອນຂົນເຈົ້ານົກຕົວນີ້ເນາະ ຖອນຂົນແລ້ວກໍຈະໄປໝົກໃສ່ຍອດຕົ້ນກ້ວຍເນາະ ອ່ອນໆນັ້ນເນາະ. ເຫງົາເຫລອ? ເຫງົາເຫລອ? ເອົາລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ແນ່ ຕອນນີ້ເຮົາຖອນຂົນແລ້ວເນາະ. ໂຫ ເຫຼືອງສຸດ ເຫຼືອງມາກ ນ້ຳມັນເຍອະເນາະ ຕອນນີ້ເນາະ ເປັນລະດູໜາວເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາຊິໄປທຳການລ້າງເນາະ. ນີ້ ອາຫານຂອງເຮົາກໍຈະມີພວກນີ້ເນາະ ພວກນີ້ເຮົາຊິໃສ່ນົກເນາະ ຊິໃສ່ນົກໝົກກິນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາໄປທຳການລ້າງກ່ອນ ໄປກັນເລີຍ. ໂອເຄລະທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາຊິອະນາໄມ ຊິລ້າງນົກກ່ອນເນາະ. ນີ້ ເຮັດງ່າຍກິນງ່າຍໆ ຢູ່ປ່າຢູ່ດອຍເນາະ. ນີ້ ງ່າຍໆເນາະ.
โอ้โห น้ำมัน น้ำมันเนี่ย เหลืองๆ เห็นบ่ ตอนนี้ยามหนาวเนาะ คือยามหนาว พวกนกเนาะ น่าจะมี มันจะมีน้ำมันหลายเนาะ ช่วงนี้เนาะ นี่ นกก็ได้แล้ว ตอนนี้เฮาก็ล้างพวกส้มแล้วก็อันนี้ใส่ นี่ โห ยอดต้นกล้วยนี่เนาะ มันสะอาดอยู่แล้วเนาะ เฮาล้างหน่อยหนึ่ง จักหน่อยหนึ่งให้มันก็ได้แล้วเนาะ เพราะว่ามันอยู่ในต้นเนาะ บ่มีโตแมงหรือว่าสารพิษมันยังถึกเนาะ แล้วก็ใส่ โอเคละทุกคน ตอนนี้เนาะ เฮาสิเอาพริกแล้วก็เกลือแป้งนัวใส่เนาะ นี่ ยาฮู อร่อยแน่ คือไปป่าสิ่งที่ขาดบ่ได้เนาะ ก็คือพริกกับเกลือแป้งนัวเนาะ ถ้าขาดตัวนี้แล้วบ่ได้เนาะ บ่ได้เด็ดขาดเนาะ กินก็ได้อยู่นะ ขาดก็ได้ แต่ว่ากินค่อนข้างบ่แซ่บเลยทีเดียวเนาะ มันบ่มีรสชาติเนาะ โอเคละทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้เนาะ ตอนนี้เฮาสิเอาหมกเนาะ นี่ใส่ไฟลงไปเลย แล้วก็เฮาก็จะดังที่รอบๆ มันเนาะ เพื่อให้มันสุกเนาะ ให้มันอบเนาะ ให้มันอบ ความร้อนก็จะขึ้นแล้วก็สุกเนาะ <laughs> สอนปานเด็กมัธยม มันหยังวะ อนุบาล โอเค แล้วเจอกันทุกคน โอเคละทุกคน ตอนนี้อาหารของเฮาก็น่าจะได้แล้วเนาะ แล้วก็น่าจะสุกแล้วเนาะ ตอนนี้เฮาสิเอาออกเบิ่งเนาะ ว่ามันสิลุบ่ โอ้ ຫິວບໍ່?
ບໍ່ຫິວ. ຫິວອີກໜຶ່ງ.
<laughs> ຫິວອີກໜຶ່ງເນາະ. ນີ້ ຕອນນີ້ເຮົາມາພີ້ ມາພີ້ ທັນແທນ ເອົາ ຊູ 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 ນີ້ ໂອ້ໂຫ ໂຫ ໜ້າກິນບໍ່ ໜ້າກິນບໍ່? ນີ້ເປັນຝີມືຂອງຄຳວັນ ຫຼືວ່າອາມ່າເນາະ ຊິເຮັດໃຫ້ເມຍກິນສັກຄືນເບິ່ງ ກະເຮັດຕະຫຼອດຫັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ມາ ມາ ມາ. ມາກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າ. ໂອ້ ໂອ້ຍ ນ້ຳຊິອອກ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິລອງຊິມເນາະ. ຄົນ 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 ໜ້າຈະສຸກຢູ່ເນາະ. ດຽວ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ໂຫ ເນື້ອແໜ້ນຂະໜາດນີ້ ບໍ່ສຸກບໍ່ມີເນາະນີ້. ໂອ້ ຕອນນີ້ເຮົາຊິມເບິ່ງ ຊິມກ່ອນ. ມາ ສຸດຍອດ. ແລ້ວກໍເອົາເຂົ້າໜຽວເນາະ. ກິນ ກິນ. ໂອ້ໂຫ ສຸດຍອດເລີຍ. ໄດ້ ໄດ້ ລົດຊາດໄດ້ເນາະ ສຸດຍອດເລີຍ. ຮ້ອນ ຕຶ້ງ. ຕາກ້ອງກໍກິນໄປ. ສຸດຍອດທຸກຄົນ.
โอเคทุกคน ตอนนี้เฮาสิให้ตากล้องกินน้ำก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็คือสิมีประมาณนี้เนาะ ถ้าไผมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่อง ama pkp channel เนาะ เพื่อบ่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง ama pkp channel เนาะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอบายบายก่อนเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านกันเนาะ แล้วก็จะไปนอนที่อื่นเนาะ จะไปค้างคืนเนาะ ประมาณ 3-4 วันนี่แหละ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยอันนั้นเนาะ บ่ค่อยว่าง แล้วก็ไปนอนป่าตลอดเนาะ ไปนอนป่าแล้วก็บ่ค่อยมีเวลาลงคลิปเนาะ แล้วก็ไปนอนป่าบางทีก็ได้ถ่าย บางทีก็บ่ได้ถ่ายเนาะ บางทีก็ลืมเอาโทรศัพท์ไป หรือว่าบางทีก็บ่สามารถเอาโทรศัพท์ไปได้เนาะ เพราะว่ามันแบบไปอยู่โดนแล้วกะมีอุปสรรคหลาย แล้วกะแบบย้านโทรศัพท์เพเนาะ <coughs> แล้วก็ส่ำนี้แหละ <laughs>